กองยาวด้วยนะครับผมเพื่อกำลังแห่เขาวัดพี่น้องนะพาพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง ด้านบนเวทีตัวนี้กำลัง ขึ้นนางร้านอยู่พี่น้อง ทุกๆแผนกนะครับผมว่าจะเป็นคอนวอยแดนเซอร์ศิลปินนะครับผมกำลัง แข่งกันทำเวลาอยู่พี่น้องครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้มีลำถวายพร้อมพี่น้อง ถ้าบ่มีหยัง เขามาหยังพี่น้อง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราจะไลฟ์สดช่วงลำถวายนะครับผมเพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มาชิงไลฟ์สดตะเวนเนี่ยพี่น้องก็สิสงสัยว่าเอ้ามื้อนี้บ่าวเบิร์ดคือไลฟ์สดตะเวนแทนสัญญาณบ่ค่อยมีพี่น้องนะครับผมก็เลยต้องไลฟ์ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าไลฟ์ค่ำกว่านี้อาจจะบ่มีสัญญาณไลฟ์พี่น้องเพราะว่าคนอาจจะหลายเด้อพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ สดๆก่อนในตอนนี้นะครับผมกำลังเข้ามาเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮากำลังลังเข้ามาในวัดนะครับผมเพราะว่าเพิ่นนี้เพิ่นมีแห่นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมบรรยากาศรถแห่กองยาวพี่น้อง FC จากแพร่ค่ะสวัสดีนะครับผมแอดค่ะอยากเห็น อยากให้น้องอายรำถวายค่ะ เวทีขึ้นโค้งแล้วเบิร์ดกำลังขึ้นพี่ เวทีเฮากำลังขึ้นโค้งแต่ว่าเพิ่นปูแป้นแล้ว แชร์แล้วค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะผมขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะคะมื้อนี้บ่มีฝนนะพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าแจ้งจางปังพี่น้องมื้อนี้มีทางรถแห่ไปทางกองยาวพี่น้องม่วนครับผม บุญบ้านเพิ่น มาเด้อพี่น้องเด้อมาม่วนมาซื้อน้ำกันครับผมพี่น้องบ้านหนองหัวคน พี่น้องตำบลหนองมื่นทานพี่น้องอาจสามารถพี่น้องร้อยเอ็ดขึ้นนี่บัตรหน้างาน100 บาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรหน้างาน100 บาทเท่านั้นนะครับผมร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามนะครับผมบัตร100 บาทมาเจอกันนะครับ สบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวเด้อ รถแห่ประมาณ 4-5 คันพี่น้องทั้งกองยาวทั้งรถแห่นะครับผมวันนี้ น้องอายมายังค้ามาครับผมงานเจ้าภาพบอจางานเจ้าภาพครับผมวันนี้เป็นงานเจ้าภาพนะครับผม เป็นงานเจ้าภาพนะครับผมที่เก็บบัตรหน้างานเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ ทำบุญกับทางวัดว่าอารามด้วยพี่น้องเด้อค่าเข้าประตู100 บาทนะครับผมร่วมทำบุญกับทางวัดว่าอาราม100 บาทชมลำสอดแจงน้ำกันครับพี่น้องครับผมพี่น้องบ้านน้องหัวคน พี่น้องน้องมื่นทานพี่น้องอาจสามารถเด้อครับผม เจอกันนะครับผม พี่น้องห้องลังๆขอมาครับผม วันนี้นะครับผมมีทั้งรถแห่พี่น้องมีรถแห่มีกองยาวมีหมอลำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ้านน้องหัวคนนะครับผม บุญบ้านเฮาใหญ่แห้งพี่น้อง มาบุญน้ำกันครับผมมามวนมาซื้อน้ำกันครับพี่น้อง ดูจากโพนทอง101จ้าสวัสดีนะครับผมขอให้ปังๆจากอุตรดิตถ์ สวัสดีนะครับผมบัตรหน้างานจากบัตรจ้าบัตรหน้างาน100 บาทครับผม บัตรหน้างาน100 บาทครับพี่น้อง ชมลำสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เป็นงานเจ้าภาพนะครับผมงานเจ้าภาพนะครับผมที่เก็บบัตรหน้างานนะครับผม ค่าผ่านประตูชมหมอลำนะครับผม100 บาทนะครับผมเพื่อที่จะ สมทบทุนนะครับผม บำรุงพระพุทธศาสนาพี่น้องครับผมทำบุญรวมทำบุญกับทางวัดวาอารามด้วยพี่น้องบัตรหน้างาน100 บาท ชมลำสอดแจงพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องผู้ใดออกมากับสิท่านรถแห่ท่านกองยาวเด้อพี่น้อง นะครับผมถ้าบอกมาเบิ่งรถแห่ถ้าว่าฟอนกองยาวเมื่อแรกจวดกันพี่น้องหมอลำเสียงพี่หงนพศกรครับผม3 ทุ่มฮอดสอดแจงกักพี่น้องมาเจอกันนะครับผม ตอนนี้ รถแห่กำลังเข้ามาครับผม สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดช่วงคอนเสิร์ตมีกลุ่มเปิดไหมลูกพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมคนอุดรเมืองจากกทมครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องสู้กุศลคนเด้อสวัสดีพี่น้องครับผมจากทุกๆสถานที่นะครับผมที่กำลังรับชมไลฟ์สด ผ่านเพจหลักหมอลำเสียงพี่หงนพศกรกับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะทั้งรถแห่ไปทั้งกองเหย้านะครับผม พี่น้องเข้าหลายแห้งนะครับผมแล้วก็น้องๆแดนเซอร์กำลังขนของมาจากรถบัสนะครับผมรถบัสเข้าจอดข้างนอกพี่น้อง มื้อนี้รถบัสเข้าของมาบ่ได้นะครับผมกำลังยางต่อแถวกันเข้ามาพี่น้อง ขอให้ปังๆ FC กาฬสินธุ์ค่ะสวัสดีพี่น้องทางกาฬสินธุ์เด้อ อันนี้งานอีหยังครับเนี่ย งานกฐิน งานกฐินกับงานบวช เป็นงานกฐินกับงานบวชครับพี่น้อง เป็นงานกฐินกับงานบวชนะครับผม แดนเซอร์เขากำลังขนของขอลังหาพี่น้องมาเด้อครับผมมื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง วันนี้ไม่มีฝนนะครับผมฟ้าแจ้งจ้างปังอยู่พี่น้องอยากไปแต่ผมอยู่หนองพอกมาเด้อครับผมมาเด้อครับผมมื้อนี้พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผมพี่น้องอาสามาพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องบริเวณใกล้เคียงเด้อมาเจอกันนะครับผมคืนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านหนองหอคนตำบลหนองมื่นทานเด้อพี่น้องเป็นงานกฐินแล้วก็งานบวชนะครับผมเป็นงานกฐินและก็งานบวช มา จัดงานอะไรคะงานกฐินกับงานบวชครับผมก็ให้ปังๆจ้าขอบคุณหลายๆครับผม นี่ผู้นี้ผู้ตรวจงานพี่น้องเพิ่งกำลังนางเบิ่งงานอยู่พี่น้อง อันนี้ตรวจงานเพิ่งอาบน้ำแล้ว เจอกันที่บ้านเดือนมีนาครับเสียงเจอกันครับผมพี่น้อง มื้อนี้เป็นบ้านอีหยังของสัน บ้านหนองหัวคน หนองหัวคนตำบลหนองหมื่นฐาน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องบัตรหน้างาน100 บาทเด้อพี่น้องบัตรหน้างาน100 บาทเป็นงานเจ้าภาพนะครับผมเมื่อนี้ทางคณะเจ้าภาพนะครับผมแล้วก็คณะกรรมการนะครับผมเพิ่นเก็บบัตรผ่านประตูชมหมอลำ100 บาท เพื่อที่จะสมทบทุนนะครับผมบำรุงพระพุทธศาสนานะครับผมให้พี่น้องเฮาที่มาชมหมอลำในค่ำคืนนี้ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดวาอาราม